บทที่ 29 เข้าใจผิด เสียงปืนดังสนั่นนับสิบสิบนัด รับรู้ได้ถึงทิศทางของเสียงว่าอยู่ห่างไกลออกไป ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นกับหลายๆคนที่นั่งนิ่งไม่ขยับ หมอไออย่าเพิ่งออกไปนะคะ เอ๋ขอโทรเช็คกับทางตำรวจก่อนว่าข้างนอกปลอดภัยหรือเปล่า เสียงหวานละล่ำละลักบอกคุณหมอที่ลุกพรวดจากเก้าอี้ คุณเอ๋ยืนอยู่ระหว่างประตูห้องตรวจของหมอไอศูนย์ไม่ไกลจากลูกค้าประปรายข้างนอก เป็นหน้าที่ของพนักงานที่ต้องกันทุกคนในคลินิกเอาไว้กับที่ไม่มีใครอยากให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นคราวกราดยิงในห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางเมืองมีผู้คนเสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสเป็นจำนวนมาก นั่นทำให้ไอศูนย์ร้อนรนก้นไหม้ยิ่งเขาเพิ่งได้รับสายของคณิกาว่าภรรยาวิ่งโร่ไปช่วยพลตำรวจเอกปรีชาไม่ไกลจากฟาร์มหลังวางสายจากนายเมธพล คุณดูแลคนในคลินิกไปผมต้องไปหาเมีย บอกพลันวิ่งพรวดออกจากห้องตรวจเพื่อที่จะไปลานจอดรถทว่าคงไม่ได้ง่ายนักเมื่อถูกกำแพงมนุษย์บังไว้ หมอไอจะไปไหนเล่าทำงานก่อนให้เป็นหน้าที่ตำรวจไปเมื่อเช้านี้ผู้หมวดโทรมาบอกผมให้จัดทีมสัตวแพทย์ไว้ ผมจะรีบกลับมานะอาจารย์หลบไปครับไม่หลบผมไม่เกรงใจนะ ในน้ำเสียงเย็นเยียบหนุ่มใหญ่ที่เคยเห็นคุณหมอหนุ่มกระทืบคนมาก่อนยิ้มทีหนึ่งก่อนเดินอาดอาดไปไม่เหลียวหลังมองเป็นคุณหมอเพื่อนสนิทรุ่นเดียวกันสองคนเข้ามาขวาง ไอ้อายอยู่ที่นี่ก่อนตำรวจเขาจัดการได้นะ หมอยิ่งไม่พออยู่นะแกจะไปไหน ขอโทษนะหมูหมากาไก่ที่นี่เป็นหน้าที่พวกแกฉันจะไปหาลูกเมียฉันก่อน สัตวแพทย์หนุ่มแค่ตบบ่าเพื่อนก่อนจะเดินฝ่าไปโดยไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาห้ามปรามเขา ไหวไหมลุงชา ใบหน้าซีดขาวของชายวัย60ขยับเบาๆมือกระชับอาวุธในมือไว้เหนือเข่า แม้เลือดโชกชุ่มกายตัวต้นเหตุของบาดแผลฉกรรจ์นั้นนอนอยู่ข้างๆถึง5ตัวพวกมันสามารถมีน้ำหนักตัวสูงสุดได้ถึง62กิโลกรัมมีอุ้งเท้าอันใหญ่โตแรงกัดมหาศาลด้วยกรามอันทรงพลังยังออกล่าเป็นฝูง หมาป่าสีเทาเกรวูฟที่กำลังหิวโหยดุร้ายถูกลักลอบมากับรถบรรทุกไม่มีป้ายทะเบียนไม่ไกลจากฟาร์มของนายพิภพมากนัก คำขอความช่วยเหลือของพลตำรวจเอกปรีชาประจวบเหมาะพอดีกับหญิงสาวจะออกไปตามล่าหาเสือโคร่งดันได้รางวัลเป็นหมาป่าที่ขย้ำคอคนแก่อยู่กับลูกปืนจากพวกลักลอบค้าของเถื่อน กระสุนแทรกผ่านเหล็กหนาเมอร์ซิเดสเบนซ์สีดำสนิทรุ่นกันกระสุนของท่านนายพลอยู่ในสภาพยับเยินผู้หมวดสาวในร่างชายหนุ่มยิงสวนกลับไปเพียงครั้งก่อนแนบแผ่นหลังไว้กับที่กำบังหันไปถามนายตำรวจใหญ่ ท่านรองกำลังเสริมใกล้ถึงหรือยังกระสุนจะหมด ข้างหน้า แรงตอบเฮือกสุดท้ายของพลตำรวจเอกปรีชาที่เอนร่างลงนอนพักไหล่ของหญิงสาว สติผ้าเลือนเต็มที ลุงชาลุงชา เรียกเสียงดังมือเรียวเขย่าบ่ากว้างของหนุ่มวัย60ให้พยายามทรงตัวสิ่งเดียวที่ตัดสินใจได้ในตอนนี้ เราต้องพาลุงชาฝ่ากระสุนไปแล้วละหมวดพินลุงชาไม่ไหวแน่ไปฉันคุ้มกันเอง ฮะไปคุณอริสา ร้อยตำรวจตรีพิมถาพยักหน้าด้วยแววตามาดมั่นเก็บปืนไว้มือสอดประคองเอวหนาลุกขึ้นพาหนุ่มใหญ่ไปริมถนนเส้นหลักท่ามกลางสองข้างทางมีต้นไม้เขียวชอุ่มซุ่มกองทัพโจรยิงปืนสาดมาเป็นระยะ ผู้หมวดสาวหล่อตั้งสติได้ดีในสถานการณ์เช่นนี้เช่นเดียวกับอริสาที่ยังไม่เคยได้ยิงคนจริงๆนอกจากในเกมแนวชูตเตอร์กับยิงปืนขู่ไม่มีเจตนาฆ่าใครทว่าเธอก็ทำได้ดีเหมือนยิงเป้าเคลื่อนไหวในสนามแม้ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีปืนกี่กระบอกแต่ก็น่าจะเยอะพอตัวจากกระสุนที่เพิ่งหมดไป7 นัดเข้าเป้าทุกนัด อึดใจเดียวรถยนต์ตำรวจหลายคันจอดลงพลตำรวจกว่า10 นายอาวุธครบมือเปิดสงครามจริงจังกับผู้ร้ายเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วต่างคนเร่งฝีเท้าไปประคองคนเจ็บที่พยายามฝืนสังขารไว้อย่างเต็มที่ เสียงเบรกกลางดงกระสุนในระยะใกล้เพียงห่างตามองมีคนหนึ่งจำได้ว่าเป็นรถใคร หมวดพินทางนี้ บอกพลันต่างคนรีบกระโจนกายขึ้น BMW สีขาวพร้อมคนเจ็บที่รอดชีวิตอย่างฉิวเฉียดคนขับก็ไม่รีรอกดปลายเท้าเหยียบคันเร่งมิด เราไม่เป็นไรใช่ไหมอริส ชายหนุ่มถามทันทีหลังสวมวิญญาณนักซิ่งตีนผีมาช่วยเมียขณะที่เลือดสีแดงฉานบนเสื้อผ้าของบุคคลทั้งสามไม่รู้ว่าเป็นของใคร ฉันไม่ เสียงเงียบไปอริสาเพิ่งรู้สึกแน่นจุกชาวาบในร่างกายไปครึ่งซีกวางปืนกระบอกยาวลงจากมืออันสั่นเทาลมหายใจสั้นลงเหมือนถูกอุดช่องลมไว้จนเหลือรูเล็กๆทำให้พูดอะไรไม่ได้อีก สายตาของเธอพลันประทะเข้ากับในตาคู่คมที่เบิกกว้างตกตะลึงก่อนที่มันจะเจิ่งนองด้วยหยดน้ำใส แล้วก็ได้แต่นั่งนิ่งเงียบมองเขาด้วยแววตาเอ่อคลอไม่ต่างจากคนเป็นอัมพาตผ่อนลมหายใจเสียงดังคลืดคลาดเหมือนคนที่เหลือพื้นที่ในปอดเพียงน้อยนิด อริสทำไมไม่โทรหาพี่ เสียงทุ้มสั่นถามอย่างตัดพ้อพลันลดแววตาไหวระลิกลงมองเสื้อขาวที่มีเลือดไหลซึมออกมาไม่ขาดสาย มือหนาสั่นเทาพยายามที่จะจับพวงมาลัยมั่นทั้งที่มันช่างยากเย็นเหลือเกิน หัวใจที่เคยเข้มแข็งเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กลัวว่าเขาจะอยู่ยังไงถ้าลูกเมียเป็นอะไรไป ชายหนุ่มต้องกัดฟันข่มทุกความรู้สึกไว้ด้วยความเป็นหมอ คนข้างหลังก็ส่งผ้าให้เธอกดแผลไว้แม้เลือดสีแดงฉานจะไหลทะลักเหมือนเขื่อนแตก อยู่กับพี่ก่อนนะที่รักอย่าหลับนะ อดทนก่อน เสียงสะอื้นให้อย่างที่ผู้ชายคนหนึ่งไม่ควรทำ ชายหนุ่มกล้ำกลืนก้อนแข็งลงคออย่างยากลำบาก ใบหน้าสดสวยซีดเผือดไร้เม็ดสีเปรยยิ้มให้สามีครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะพริมตาปิดลงช้าๆพร้อมสติที่ดับมืดไป